ก็มีอาการเจ็บขานะคะ เจ็บขาแบบเจ็บถึงส้นเท้าทั้งฝ่าเท้า
คืออยู่ดีๆเจ็บหรือว่าประสบอุบัติเหตุหรือว่ายังไง
คือมัน มันอยู่มันมันมันมีปัญหาเรื่องเส้นเลือดขอดอยู่แล้วนะคะ
คือเส้นเลือดขอดมาก่อนนะครับ
อ่าเป็นเส้นเลือดขอดมาก่อน แล้วทีหลังนานๆมันสะสมไปนานๆหลายสิบปี
ครับขออนุญาตนะครับขอดเส้นเลือดขอดที่ขาใช่ไหม
ใช่ค่ะ
ขอขออนุญาตดูหน่อยว่าก่อนหน้านั้นกับตอนนี้
เดี๋ยวผมไป
ค่ะเมื่อเมื่อก่อนนี้เป็นเส้นเอ่อสีเขียวๆดำๆเลยนะคะ
อ่า ครับ
แล้วก็ทำให้เจ็บมาก ยืนมากก็ไม่ได้ เดินมากก็ไม่ได้
คือมันมันขอดแล้วก็มันเหมือน เส้นเลือดดำหรือเลือด
ค่ะเส้นนั้นมันไม่ไหลย้อนกลับไงคะ
มันไม่ไหลย้อนกลับ
ปีนั่งก็ไม่ค่อยได้ ห้อยเท้าก็ไม่ได้เลยนะคะ
อืม
ห้อยนานๆก็จะเจ็บ นั่งบนพื้นนานๆก็จะเจ็บเท้า แล้วก็มันเป็นมาหลายสิบปีรักษามันไงก็ไม่หายนะ เคยไปดูดออกก็ไม่ไม่ได้เรื่องค่ะ
อืม
แต่เอนไซม์ไม่ทะลุเส้นเลือดหมดเลยค่ะ
อืม อือหือ
ถึงนิ้วเลยค่ะ
มันย่อย
ประกันได้เลยค่ะว่าเท้าคุณนี่เป็นปัญหาเรื่องพวกนี้คุณจะหายไปเยอะเลย
ถ้าเป็นอาการแบบเดียวกันนี่ เป็นเรื่องเด็กๆเลย
ค่ะ เป็นเรื่องที่ว่า ไม่ใช่ว่าเกินความสามารถเลยนะที่คุณสามารถ
ครับ ไม่ใช่ปัญหาใหญ่
ไม่ใช่ปัญหาใหญ่เลยค่ะ
นะครับ แต่ว่าถ้าเราไม่เจอเอนไซม์เป็นปัญหาใหญ่สำหรับเรา
ปัญหาใหญ่เลยค่ะ
กี่ปีนะทรมานอยู่ตรงเนี้ย
อ๋อสามสิบกว่าปีแล้วค่ะ
อือหือ
เป็นมาสามสิบกว่าปีแล้ว
ครับ
ครับแล้ว
แต่ถือว่าบุญจริงๆนะที่ได้เอนไซม์ถือว่าโชคดีจริงๆเลยค่ะ
ครับ แล้วแล้วณปัจจุบันนี้คุณพี่ก็
ครับ
เอ่อไอ้ทางด้านเส้นเลือดขอดนี้ก็เริ่มเป็นปกติแล้วใช่ไหมฮะ
ค่ะ
ครับแล้วก็อาการเจ็บป่วยอะไรก็น้อยลงแล้วไม่ปวดแล้วใช่ไหมฮะ
น้อยลงไปเยอะเลยแปดสิบเปอร์เซ็นต์
อ๋อ
เก้าสิบเปอร์เซ็นต์
อ๋อ
อ่า
นะที่ดีขึ้นนะคะ
ครับครับ
อยากให้ลองเดินดูหน่อย
อ่าฮะ
เอาเอาลองเดินดูที่ว่าเดินคล่องตัวหรือยังเอาเดินด้าน
อ๋อ
ครับ
อ่าลองเดินเดินไปทางโน้นดู
ครับก็อ่าก็เรียกว่าเดินได้สะดวกขึ้นนะฮะ
อ่าเดิน
ตอนหน้านี้ตอนที่เป็น นั้นมันเดินลำบากไหมฮะเวลาเดิน
ตอนแรกก็เดินอย่างนี้ค่ะ
แล้วก็จะเจ็บไหมฮะ
อ๋อคือคุณมิตรนี่เป็นคน
อ๋อ
ค่ะกระเพกกระเพ
สังเกตอยู่ตลอด
ครับ
กค่ะ
แล้วแล้วตอนนี้เดินได้ดีแล้ว
ครับ
ดีขึ้นเยอะเลยค่ะ
โอ
เกือบร้อยเปอ้ร์เซ็นต์แล้วนะคะ
เกือบร้อยเปอร์เซ็นต์แล้วนะครับ
ครับ
ค่ะ
อืมครับ
เดินมาก็ปกติขึ้นค่ะ
นี่ ครับ คือเรื่องเส้นเลือดขอดนะครับ โอเคครับโอเคครับ
โอเค ครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
ตอนใหม่ๆนี่คือยังไม่เชื่อ
ดี ยังไม่เชื่อค่ะ
แต่ว่าพอได้ทานได้รู้สรรพคุณแล้วพอประมาณกี่กล่องที่เรารู้สึกตัวเองว่าเดินคล่องตัวขึ้น
ก็ประมาณเอ่อ
จำได้ไหม
ไม่เกินสองกล่อง
ครั้ง ครั้งละประมาณหกซองก็ประมาณเจ็ดวันครับ
หกซอง